มาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ตาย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  น้องน้องของเรานะคะ
มีคนโกอินเตอร์ด้วยนะ
ถูกต้องคุณเห็นไหมบอกแล้วว่าผ่านโรงเรียน Academy Fantasia ของเราไปนี่ก็จะมีผลงานมากมายนะคะ
ครับ อืม
เนี่ยไปลุ้นกันไหมอะคุณว่าใครนะ จะได้มีผลงานอินเตอร์นะ
เออ
อย่างที่บอกไปครั้งนี้นะคะ
ครับ
มีมาอัปเดตงานของ สาม คนด้วยกันนะคะอ่าสามนักล่าฝันค่ะจาก เอ เอฟ นะคะ af9 ก็มีน้องไอซ์นะคะแล้วก็มีเทม
ครับ
แล้วก็ถังเบียร์ af10 ด้วยนะคะ
อืม
อัปเดตผลงานกันหน่อยนี่เลยนะคะ เห็นหน้าค่าตากันอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้ค่ะไอซ์และก็เทมนะคะกำลังจะมีผลงานการแสดงให้แฟนๆได้ชมกันแล้วค่ะ ซึ่งหนุ่มเทมอย่างที่เราเคยรายงานข่าวไปนะคะเขาก็กำลังมีภาพยนตร์อินเตอร์ ชื่อว่า Skin Trade นะคะที่ได้ประกบคู่กับจ่าพนม และล่าสุดก็มีละครสยองขวัญเรื่องแรกในชีวิตด้วยนะคะ ด้านสาวไอซ์ก็มากับบทบาทนางร้ายค่ะสองเรื่องกันเลยทีเดียว แต่จะร้ายยังไงนะคะ ก็ต้องลองไปฟังจากสาวไอซ์ดูนะคะ ส่วนแชมป์ af10 อย่างถังเบียร์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีผลงานการแสดง แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเดินหน้ากับงานเพลงอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
สำหรับเพลงของพวกเรา af10 เนาะก็รักและขอบคุณแล้วก็เพลงส่วนตัวของถังเบียร์เพลงเดี่ยวสินะเพลงส่วนตัว เพลงเดี่ยวของถังเบียร์ครับโลกมันกลมเอาจริงๆถังเบียร์ก็มาสายร้องเพลงเนาะก็แบบตอนนี้ก็โฟกัสที่งานร้องเพลงก่อนครับส่วนงานละครนะถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ทำมันหรือว่าได้เล่นละครก็เป็นโอกาสที่ดีครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ถ่ายถ่ายหนังอยู่นะครับ ก็ถ่ายหนังเรื่อง Skin Trade ครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีละครเอ่อปมหลอน ถ่ายทำก็ประมาณครึ่งเรื่องแล้วครับ ก็มันมากแอคชั่นวิ่งไล่กันทั้งเรื่อง <laughs> ครับผม อ๋ออันนี้อันนี้คือเป็นอะไรที่มีความสุขมากครับ ขอให้ทั้งวันทั้งคืนก็ก็ยังมีแรงครับ อ๋อเรื่องใหม่ก็คือเป็นของละคร เจ เอส แอล ครับทำทำร่วมกับ True True ครับ ก็ชื่อปมปมหลอนครับผม
เล่นเป็นปมหรือเล่นเป็นหลอน
ครับ ไม่ได้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ว่าคืออะไร
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีละครค่ะทางช่อง True เหมือนกันค่ะ เรื่องมนเจตพูดค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นซีรีส์ทางช่องเดียวกันนะคะ เรื่องแสนดีค่ะ เรื่องหนึ่งก็จะเป็นคนดีค่ะ อีกเรื่องหนึ่งเป็นคนร้าย <laughs> นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แต่ว่า character ก็จะคล้ายๆกันตรงที่จะเป็นเป็นสนุกสนุกเป็นคนตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะร้ายก็เป็นร้ายแบบตลกตลกต้อง
อ่า
โอ้โห นะงานเยอะทุกคนเลยเนาะ
ค่ะ ใช่แล้วก็ติดตามชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆได้
อยากให้โฟกัสที่หนุ่มเทมส์นะฮะ โอ้โห เป็นหนุ่มที่รู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่อยู่ในบ้านนี่ซิกแพคสุดยอดมาก
อืม
กล้ามนี่ โอ้โห แน่นมากเลย
ใช่ไหมทีนี้ก็จะได้เห็นคิวบูแล้วก็การวิ่งไล่ล่ากันนะคะ
ครับ
ตายแล้วจะต้องสนุกสนานแน่นอน
เออฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ